ใช่แล้วครับใช่แล้ว โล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 
ด้านในจะมีลิฟต์แล้วก็จะมีคาเฟ่มีไอศครีมนักเรียนก็สามารถไปช้อปปิ้ง
หวานเย็น หวานเย็นนะครับ เราจะอยู่นี่ประมาณไม่เกิน ตอนนี้
ตอนนี้
15:14 นาทีนะครับ
15 15
ไม่เกิน 16 นาฬิกานะครับรักษาเวลาด้วยนะครับไม่เกิน
ไม่เกิน4โมงเย็น 16 นาฬิกาที่
ใช่แล้วครับ
จุดนัดพบที่นี่นะคะ
ใช่แล้วครับเดี๋ยวเราจะกลับถึงบ้าน
โอ้ยปวดขา ไปไปไป ขาจังเลยครับ
ต่อแถวขวามือชิดกำแพงได้เลยลูก ใครจะขึ้นชมเด็กๆคนละ30 บาทคุณครู40 นะคะ เตรียม 30 บาทหรือจำนวนใกล้เคียงไว้รอเลยลูก ต่อแถวชิดจอได้เลยนะเพื่อจะได้ทราบ
ใช่ป่ะ
บอที่เขียนหน่อยมันหลาย
น้องๆที่ยืนอยู่
ช่วงนี้เท่าไหร่
บริการสองช่องได้นะคะ
มีบอเหรียญ10
เดินเข้ามาเลยค่ะไม่อยู่ที่จอนะคะ เดินเข้ามาเลย
เอาปากกา
ใครจะซื้อบัตรเติมเงินคนละ30 บาท
เอาสมมติหน่อยไหมเนี่ย
เดินเข้ามาด้านในก่อนนะคะเดินเข้ามาด้านในก่อนลูก คุณครู40เด็กๆ30 บาทนะคะเติมเงิน ให้พอดีหรือจำนวนใกล้เคียงนะคะ ใครที่มาใหม่จะซื้อบัตรนะคะต่อแถวชิดกำแพงได้เลยค่ะ หรือถ้าใครมีขึ้นชมเดินเล่นชั้นนี้คือชั้น2และชั้น3ขึ้นบันไดด้านหลังได้เลย ถ้าใครพร้อมขึ้นลิฟต์แล้วให้วนสีฟ้าวงกลมซ้ายมือสุดทางนะคะไปเจอที่นะ
เจอดีนะเท่าไหร่ เอาแล้วใช่ไหม
คนที่มาใหม่นะคะขอยืมบอกได้เลยลูก ถ้าขึ้นรอเลยนะคะ ถ้าจะขึ้นชมต่อแถวกับเพื่อนขวามือเตรียมเงินคนละ30 บาท
มา
นะคะ ใครได้บัตรแล้วรบกวนทางซ้ายนำไปรอเพื่อนด้านในค่ะ ใครที่มีบัตรในมือขอความร่วมมือไปรอเพื่อนด้านในนะคะ
จ้าต่อไปเราจะไปชมหอโหวตจ้าซื้อบัตรละจ้า ประชาชนทั่วไป40
นัก
บาท นักเรียน30จ้า
บอกไอ้ โอ้มีคนปวดขาบ่เนี่ย ขึ้นในอะไรไหม เจดีย์ไหม
นั่นแหละปวดขาแห้ง ขึ้นลิฟต์ นี่ซื้อขึ้นไม่ได้ไปบอกนะ
ห้องน้ำเนี่ยนะ เขามากันยังห่อนอยู่นะ ไปเดินเดินเดิน มาทำไม ยังบอกออกห้อยเลยเนี่ย ไปขึ้นปวดแข้งหมด ต้องนวดแล้วเนี่ย
ไปเร็วๆไปเร็วๆเขารอ
ไปเร็ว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 
ใส่สแกน
ชิดผนังด้วยนะคะ ชิดผนังนะคะ
ก็จะขึ้นรีบไปจ้า
ผู้ถ่ายอะไรเนี่ย
ตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยนะเห็นไหมนะ แบนแต่เลย
ตรงเงาลง เสียวเลย
31จ้าโอ้หูอื้อเลยค่ะ
ชั้นที่ 31
31
31 นะคะ
เขาฟองกูปวดเขียน
มีทั้งหมด31ชั้นป่ะ35ชั้น อ๋อชั้น
ที่มาใหม่เข้าไปชมข้างในก่อนนะคะ
อืม
วิวบอกว่า
ไป บนซ้ายจ้าบนซ้าย เมืองร้อยเอ็ด บ้านเราเอง เออ บ้านดิฉันเอง พูดได้หันหน้ามาเลย เอา
โน่นมาโน่น
เขาให้วนวน
นี่ไงบึงพระรามชัยก็
นี่คือเมืองนี่คือบึงพระรามชัย
บึงพระรามชัยก็อยู่ใกล้ๆเอง
บึงพระรามชัย
คุณได้บิ๊กซี่
อันนี้บ้านครูน้อย
101น่าว่า แน่นมากๆลูก
อันนี้ชั้นที่31ชั้นที่31อันนี้ไอ้ศาลากลาง
ที่จะมา
นะศาลากลางจังหวัด อันนี้ศาลจังหวัด
สกายวอล์กเชิญด้านนี้เลยค่ะ คนไหนจะสกายวอล์กทำตามข้อปฏิบัติเลยครับ
นี่ มันสะเทือนปะ ให้กระจกอยู่ใส่
สกายวอล์กด้านนี้เลยค่ะถ้าจะเข้าสกายวอล์กให้เปลี่ยนรองเท้าและทำตามข้อปฏิบัตินะครับท่านใดที่มีถุงเท้าอยู่แล้วให้ถอดแค่รองเท้านะครับใส่ถุงเท้าเดินเข้าพื้นกระจกได้เลย
มันไปเดินหรอ
ฮะ ย่างเป๊ปซี่กลัว
ไปมา ไปลงไปแล้ว ปวดขาปวดขา ถึงบ้านแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ย นี่คือชั้นกระจก ไปครูหน่อยยังครับไป มาครูนนท์มา ระวังมันลาวนะ นะ เข้าไป เข้าไปเลยเข้าไปเลย
บ่แม่อยาก
เขาทำให้คนเดิน ไปเด็กๆแล้ว เข้าไปเดินแล้ว
เอาไปใส่รองเท้าลูก
ต้องถามบึงพลังไทย สกายวอล์ก เขามาหาเห็ดหลายเขาอยากมันแตก มันพื้นที่มันหน่อยก็เห็ดทำไม หวาดเสียวหวาดเสียว
ไม่ไหวกลัวค่ะ
อาร์ตไอ้น้องนุ่น เดี๋ยวรอน้องนุ่นนะ
จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้จะมีได้จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้จ้าครูน้อย101จ้าบ๊ายบาย ขี่ลิฟต์ลงทางไหนลูก
บันไดของทางเดินนะครับเดี๋ยวรอชั้นที่9เดี๋ยวจะมีเจ้าที่
ค่ะ
ไปครับ
ครับครับผม
บอกได้นะครับ